6 เรื่องจริง ดีเจแมน พัฒนพล ที่หลายคนอยากรู้จัก ทำความรู้จัก ดีเจแมน พัฒนพล นักร้องนักแสดงและดีเจมากความสามารถ เจ้าของหัวใจใบเตยสุธีวัน นักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ ซึ่งทั้งคู่กำลังเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง หลังจากดีเจแมนและใบเตย เจอหมายเรียกคดี Forex 3D ซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการนัดฟังคำสั่งฟ้อง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ เรื่องที่ 1 ดีเจแมน มีชื่อจริงว่าพัฒนพล มินทขิน หรือสกุลเดิม พัฒนพล กุญชร ณ อยุธยา เกิดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2526 เป็นบุตรชายของป๋อง พิมพ์แข กุญชร ณ อยุธยา นักแสดงหญิงอาวุโสชื่อดัง เรื่องที่ 2 ดีเจแมน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะมนุษยศาสตร์ เอกสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรื่องที่ 3 เส้นทางในวงการบันเทิง ดีเจแมน เริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากการเข้าประกวดในรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น 4 เมื่อปี 2550 โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีงานถ่ายแบบโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโออยู่แล้ว นอกจากนี้ยังผ่านงานการเป็นดีเจคลื่น 103 Live FM และพิธีกรข่าวบันเทิงอีกด้วย หลังออกจากบ้าน AF ดีเจแมนมีงานอย่างต่อเนื่องทั้งดีเจและละคร เรื่องที่ 4 ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์สไตล์อเมริกัน นอกจากทำงานทั้งในและนอกวงการบันเทิง อีกหนึ่งกิจกรรมที่หนุ่มคนนี้ชื่นชอบคือ รถมอเตอร์ไซค์สไตล์อเมริกัน ซึ่งเจ้าตัวมีสะสมอยู่หลายคัน โดยเฉพาะ Harley Davidson รุ่น Harley Davidson Heritage Soft รุ่นครบรอบ 100 ปี เจ้าตัวมีไว้ในครอบครองเช่นกัน เรื่องที่ 5 ด้านความรัก ดีเจแมน คบหาดูใจกับนักร้องลูกทุ่งเสียงดี ใบเตยอาสยามนานถึง 7 ปี ก่อนที่ทั้งคู่จะลั่นระฆังวิวาห์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 โดยงานแต่งงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เชิญแขกมาร่วมเป็นสักขีพยานกว่า 1,000 คน ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและสินสอดสุดอลังการ ทั้งทองคำ แหวนเพชร ชุดเครื่องเพชร รถสปอร์ตหรู และเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งหมดรวมแล้วมูลค่ากว่า 45 ล้านบาท ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1คนคือน้องเวทมนต์ เรื่องที่ 6 ถูกโยงเกี่ยวข้องคดี Forex-3D จากกรณีจับกุมเครือข่าย Forex-3D โดยมีนายอภิรักษ์โกธิเป็นประธานบริษัท ซึ่งมีผู้เสียหายกว่า 9,000 ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ได้ออกหมายเรียกเพิ่มเติม โดยมีรายชื่อของดีเจแมนและใบเตยสุธีวันรวมอยู่ด้วย ทั้งนี้ทาง DSI เผยว่าตรวจสอบหลักฐานสำคัญต่างๆแล้ว พบความผิดปกติทั้งความสัมพันธ์และเส้นทางการเงิน โดยพบว่ามีเงินเข้าไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท ขณะที่ใบเตยและดีเจแมนได้เตรียมตัวเข้าชี้แจงรายละเอียดถึงข้อเท็จจริง